นี่ค่ะเมนูที่อร่อยนะคะ นี่มันจะเป็น ปลาแซลมอนทอดนะคะกรอบๆกรอบๆนะคะ แบบอร่อยนะคะ นี่นะคะแล้วนี่ก็เป็นไก่ทอดนะคะเราเอานี่แช่ตู้เย็นนะคะเดี๋ยวเราก็มีน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มนะคะ อันนี้ก็มีกับข้าวบ้านๆของเรานะคะที่เห็นเห็นนะคะอร่อยไม่อร่อยนะคะมันก็อิ่มท้องของเราแล้วใช่ไหมคะ ค่ะนี่ก็ค่ะเนื้อคั่วนะคะคั่วเหมือนเอามา ทำเป็นลาบก่อนแล้วก็เอามาคั่วให้สุกเพื่อที่เราท้องเราจะได้ไม่เสียใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะคั่วคั่วแบบอร่อยนะคะอันนี้ค่ะต้มต้มจืดนะคะตับฉ่ายตับฉ่ายนะคะ อร่อยนะคะอร่อยไปด้วยกันนะคะ ชีวิตของเราจะมีอะไรบ้างนะคะก็ทำกับข้าวที่อร่อยนะคะแบบบ้านๆของเรานี่มันก็อร่อยสุดยอดแล้วนะคะเดี๋ยวเนี่ยเราก็จะเอาใส่จานนะคะใส่จานให้เอ่อให้เขาก็กรอบนะคะแล้วเราก็เอามากินนะคะมาทานนะคะมาทานข้าวนะคะ นี่นะคะคั่วกิ้ม คั่วขออภัยคั่วกิ้มคั่วกิ้ม คั่วนะคะคั่วราบนะคะ ให้เหลืองอร่อยนะคะคั่วราบไม่ใช่คั่วกิ้มคั่วกิ้มขำตัวเองนะเนี่ย ตับฉ่ายนี่เราก็ทำให้ผักนะคะเปื่อยนะคะเปื่อยนะคะก็เป็นอะไรที่มัน ทำนะคะเพื่อสุขภาพของเราเองเขาบอกว่าช่วงเช้านะคะต้องมีอาหารอร่อยนะคะทำอาหารอร่อยนะคะมันก็เป็นกำลังกายกำลังใจบำรุงสมองและบำรุงหัวใจอีกนะคะทำอะไรที่เอาทำที่ของเราชอบนะคะเราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะคะอร่อยแบบไหนก็แบบนั้นนะคะนี่นะคะ มามาทีมกันนะคะอันนี้เราก็ถ่ายโพสไปนะ ไม่มีอะไรมากนะคะมาโพสเรื่องอาหารนะคะ อาหารการกินนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจกำลังกายในการทำทำงานนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวไว้เจอกัน ไลฟ์ต่อไปคลิปต่อไปนะคะ